ตอนที่ ยี่สิบ ถามครั้งสุดท้าย ที่บ่อนของนิโคลัส นิโคตินก้าวเท้ายาวๆ เข้าไปภายในบ่อน เขาไม่ได้มาที่นี่นานมากแล้ว ตั้งแต่ที่มีเรื่องผิดใจกับพี่ชายคราวนั้น เขาก็ไม่เคยมาที่นี่อีกเลย ชายหนุ่มก้าวเท้าเข้าไป ผู้คนที่เข้ามาเสี่ยงโชคในบ่อนของนิโคลัสถือว่าเยอะมาก บ่อนถูกขยายใหญ่โตมากกว่าที่เขาเคยเห็นเสียอีก มาหาใครครับนายน้อย อีริก เอ่ยถาม พร้อมกับจ้องหน้านิโคติน เขาทำงานที่นี่มานานแล้ว เขารู้ทุกอย่างหมดว่านิโคตินทำอะไรกับนิโคลัสไว้บ้าง ถึงแม้ว่านิโคลัสจะไม่เคยพูดให้เขาฟัง แต่เรื่องแบบนี้มันก็ปิดกันไม่มิด ฉันมาหานิโคลัส มันอยู่ไหม นายใหญ่กำลังจะมาครับ สักพักก็คงจะมาถึง วันนี้นายใหญ่ต้องมาที่บ่อนอยู่แล้ว แต่ถ้านายน้อยรอไม่ไหวก็กลับไปก่อนก็ได้นะครับ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่อีกครั้ง ฉันไม่กลับ ฉันจะรอมันอยู่ที่นี่ ถ้ามันมาแล้ว บอกมันด้วยว่า ฉันรออยู่ตรงโน้น มีอะไรกับนายใหญ่หรือครับนายน้อย อีธาน ลูกน้องคนสนิทของนิโคลัสเอ่ยถามขึ้น พร้อมกับตวัดสายตาคม มองหน้าเขาอย่างเอาเรื่อง ถึงนิโคตินจะเป็นน้องชายของเจ้านายของเขาก็ตาม แต่เขาก็จะไม่ยอมให้นิโคตินมาทำร้ายเจ้านายของเขาได้อย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่าคิดที่จะทำแล้วก็ต้องข้ามศพพวกเขาไปก่อน นั่นน่ะสิ ร้อยวันพันปีไม่เคยมา อีวาน น้องชายฝาแฝดเอ่ยเสริม ฉันจะมาหาพี่ของฉัน มันแปลกอะไร ก็ไม่แปลก ถ้านายน้อยมีเจตนาดีกับนายใหญ่ พวกผมกลัวว่านายน้อยจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับนายใหญ่ พวกผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า พวกผมจะไม่ยอม ถ้านายน้อยคิดจะทำอะไรนายใหญ่จริงๆ นายน้อยจะต้องเจ็บปางตายแน่นอน นี่ พวกแกขู่ฉันเหรอ นิโคติน หรี่ตามองอีธาน นายน้อยอาจจะไม่กลัวพวกผม แต่นายน้อยควรจะกลัวนายใหญ่บ้าง พวกผมอาจจะไม่เก่งเท่านายใหญ่ แต่พวกผมไม่เคยยอมแพ้ ต่อให้ตายก็ยอม ซื่อสัตย์กันจริงๆนะ ไอ้พวกสุนัขรับใช้ ฉันขอตบมือให้ นิโคตินปรบมือให้ทั้งสองคน พร้อมกับส่งสายตายียวนกวนประสาท อีธานถึงกับกำหมัดแน่น เพื่อระงับอารมณ์โกรธ นิโคตินเดินมาอีกฝั่ง ตรงที่คนไม่พลุกพล่าน อีวานกับอีธานมองท่าทางของนิโคตินก็ยิ่งหงุดหงิดมากกว่าเดิม โรสรินเดินนวยนาดเข้าไปในบ่อน พร้อมกับนิโคลัส สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เธอเป็นตาเดียวกัน จนหญิงสาวรู้สึกประหม่า อุ๊ย โรสรินอุทานออกมาอย่างตกใจ เมื่อนิโคลัสใช้มือรั้งเอวบางของหญิงสาวเอาไว้ให้เข้ามาใกล้ๆเขา จากนั้นก็เดินเข้าไปพร้อมกัน เดินดีๆล่ะ ไม่ต้องเกรง นิโคลัสกระซิบบอก อย่างไร หญิงสาวก็เกรงอยู่ดี เพราะสายตาทุกคู่ต่างจับจ้องมาที่เธอ อ้าว นั่นนายใหญ่พาใครมาด้วย อีริกเอ่ยถาม พร้อมกับดูแลลูกค้าที่มาเสี่ยงโชคไปด้วย เขาเพิ่งจะเห็นนิโคลัสควงผู้หญิงเข้ามาก็ครั้งนี้ล่ะ เพราะปกติแล้ว นายใหญ่จะเอาเด็กใหม่ๆในซ่อง แต่ก็นานๆครั้ง เอริก เห็นอีวานกับอีธานไหม นิโคลัสเอ่ยถาม อยู่กับนายน้อยฝั่งโน้นครับ เอริกใช้มือชี้ไปอีกฝั่ง เขารีบพาโรสลินเดินไปทันที พอไปถึงก็เจอกับนิโคตินที่ยืนรออยู่แล้ว นิโคตินยืนกอดอกพิงกำแพง พร้อมกับปลายตามองพี่ชายที่เดินเคียงคู่สาวสวย เขากระตุกยิ้มที่มุมปากทันที อีวาน อีธาน พาเธอไปที่ห้องก่อน อย่าให้เธอออกมาจนกว่าฉันจะเข้าไป นิโคลัสเอ่ยกับลูกน้องคนสนิท ครับนาย ทำไมฉันต้องไปด้วย โรสลินเอ่ยถาม พร้อมกับมองหน้าของนิโคลัส เขาปลายตามองเธอ พร้อมกับส่งสายตาดุดันไปให้เธอ สายตาแบบนี้ หญิงสาวรับรู้ได้ทันทีว่า เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ ไปก็ได้ โรสลินเอ่ย ก่อนที่จะเดินไปพร้อมกับอีวานและอีธาน จากนั้นก็เดินเข้าห้องไป โดยที่มีคนทั้งสอง เฝ้าอยู่หน้าห้อง โรสลินกวาดสายตามองไปรอบๆห้อง ทุกอย่างถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ภายในห้องมีเตียงนอน และของใช้ทุกอย่างครบหมด ของเล่นชิ้นใหม่เหรอ นิโคตินเอ่ย พร้อมกับเค้นเสียงหัวเราะในลำคอออกมาอย่างเย้ยหยัน ดูแล้วผู้หญิงคนนี้มีความสำคัญกับผู้เป็นพี่ของเขามากๆ จุดอ่อนของนิโคลัสก็คือผู้หญิงคนนี้ และแน่นอน นิโคลัสจะต้องเจ็บปวดเพราะเขาแน่นอน แกมีอะไรก็พูดมาดีกว่า อย่าให้ฉันต้องเสียเวลากับคนอย่างแกเลย นิโคลัสเอ่ยเสียงเข้ม เขารู้ว่าการมาของน้องชายในครั้งนี้ จะนำพาความยุ่งยากเข้ามาในชีวิตของเขาอีกครั้งแน่นอน เปล่าก็แค่คิดถึง เก็บความคิดถึงของแกเอาไว้เถอะ ฉันไม่ต้องการ นิโคลัสเอ่ย พร้อมกับมองหน้าของนิโคติน ยังโกรธเรื่องนั้นอยู่อีกเหรอ เปล่า เอาน่า สมบัติ ผลัดกันชม นิโคตินเอ่ยกับพี่ชาย เพราะเรื่องในอดีตทำให้เขากับพี่ชายต้องแตกหักกัน เพียงเพราะเขาฉุดเจ้าสาวของพี่ชายในวันแต่งงาน จากนั้นก็ได้เธอมาครอบครองสมใจ แม้ว่าการยอมของเธอคือการถูกเขาบังคับก็ตาม แต่จะทำอย่างไรได้ล่ะ เขารักเธอเหมือนกัน รักเธอมาก่อนที่นิโคลัสจะรักเธอเสียอีก ถึงเขาจะเป็นตัวร้าย ก็เป็นตัวร้ายที่รักเธอมากกว่าใคร เขาทนไม่ได้ที่จะเห็นผู้หญิงที่ตัวเองรักไปใช้ชีวิตกับคนที่ตัวเองเกลียดเรื่องไร้สาระของชายโฉดหญิงชั่วน่ะเหรอฉันเลิกสนใจไปตั้งนานแล้วก็ดีเหมือนกันถ้าไม่โกรธแล้วผู้หญิงคนนั้นที่มากับพี่ผมขอนะนิโคตินเอ่ยขึ้นอย่างไม่ยี่รายิ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับนิโคลัสเขากำหมัดแน่นพยายามระงับอารมณ์กรุ่นโกรธยิ่งได้เห็นท่าทางโกรธจัดของพี่ชายนิโคตินก็ยิ่งสะใจแน่นอนสงครามกำลังจะก่อตัวขึ้นอีกแล้วและครั้งนี้ผู้เป็นพี่จะต้องเจ็บปวดปางตายแน่นอนเพราะเขาจะไม่ยอมเจ็บปวดคนเดียวแน่ๆนิโคลัสแสยะยิ้มร้ายกาจออกมาก่อนที่จะปรีไปบีบคอของนิโคตินแรงๆจากนั้นก็ดันไปชนกำแพงถ้าไม่เห็นกับคำว่าพี่น้องคนตรงหน้าของเขาคงต้องตายไปแล้วเอาเลยสิพี่ถ้าพี่กล้าทำน้องแท้ๆของตัวเองนิโคตินพยายามทำตาใสซื่อใส่พี่ชายถ้าแม่ไม่ขอเอาไว้แกได้ตายไปตั้งนานแล้วนิโคลัสเอ่ยพร้อมกับคลายแรงที่บีบคอของนิโคตินออกต้องขอบคุณแม่สินะนิโคตินแสยะยิ้มร้ายเขาไม่เคยกลัวผู้เป็นพี่ชายแม้แต่นิดเดียวกลับไปที่ที่ของแกซะอย่าข้ามมาถิ่นของฉันนิโคลัสเอ่ยจากนั้นก็เดินออกมาเฝ้านางแมวยั่วสวาทของพี่ไว้ให้ดีล่ะเผลอเมื่อไหร่ผมจะกระชากเธอมาจากอกของพี่คำพูดของนิโคตินทำเอานิโคลัสชะงักก่อนที่เขาจะหันกลับมามองหน้านิโคตินอย่างเอาเรื่องเขาจะไม่ยอมปล่อยให้รสรินตกไปเป็นของผู้เป็นน้องแน่ๆเขาจะไม่ยอมเสียเธอไปเหมือนกับที่เขาเคยเสียน้ำหอมไปแล้วอย่าให้ฉันต้องร้ายกับแกนิโคลัสกล่าวทิ้งท้ายจากนั้นก็เดินเข้าห้องไปนิโคตินหัวเราะผ่านลำคอเบาๆก่อนที่จะเดินออกมาอะไรที่เป็นของนิโคลัสเขาจะต้องแย่งมาเป็นของตัวเองรวมทั้งผู้หญิงคนนั้นด้วยและแน่นอนเขาต้องได้เธอมาที่บ้านของนิโคตินนิโคตินล้มตัวลงนอนบนเตียงอย่างเหนื่อยล้ามันไม่ได้เหนื่อยที่ร่างกายแต่มันเหนื่อยที่ใจบางครั้งเขาก็รู้สึกท้อที่ต้องทนกันอยู่แบบนี้แต่พอคิดถึงการจากลามันคงเจ็บปวดมากมายมากกว่าการที่ต้องทนอยู่ด้วยกันเขาก็เลยเลือกที่จะยื้อและทนกันไปไปอาบน้ำสิน้ำหอมเอ่ยเสียงเรียบๆนิโคตินดีดตัวลุกขึ้นพร้อมกับเดินเข้าไปในห้องน้ำน้ำหอมมองภาพนั้นก่อนที่จะถอนหายใจออกมาบางทีเธอควรจะเงียบและดูแลเขาต่อไปหญิงสาวหยิบผ้าเช็ดตัวพร้อมกับเดินตามเขาเข้าไปในห้องน้ำนิโคตินนอนแช่อยู่ในอ่างน้ำเธอพาดผ้าเช็ดตัวไว้บนราวออกไปเถอะตินไม่บังคับใจหอมอีกต่อไปนี้ตินจะเลวให้สาสมให้สาสมกับหัวใจของหอมตินพออย่ามาพูดอะไรให้มันทิ่มแทงหัวใจตินอีกเลยแค่นี้ก็เจ็บมากพออยู่แล้วเรื่องที่หอมเคยขอเอาไว้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแม้กระทั่งเรื่องที่บ่อน ตินทำให้หอมไม่ได้หรอกนะ ตินพอแล้ว ตินเหนื่อย แล้วก็ท้อมากด้วย ติน พอ อย่าพูด ตอนนี้หอมรับรู้เอาไว้ด้วยว่า ตินรักหอม รักหอมมากที่สุด ถ้าตินจะเลว ตินก็มีเหตุผลของตินที่ทำแบบนั้น หมายความว่าอย่างไร คนสันดานเลว คนใจร้ายแบบติน มันเจ็บจนไม่รู้จะเจ็บอย่างไรแล้ว หัวใจของติน มันไม่เหลือพื้นที่ให้เจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว ติน หอมไม่รู้หรอกนะว่า นายกำลังคิดจะทำอะไร แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่ผิด หอมอยากให้นายหยุด หยุดการกระทำของนายซะ ตินขอถามหอมครั้งสุดท้าย หอม หอมเคยรักตินบ้างไหม ตินแค่อยากได้ยินมัน หอมยังยืนยันคำเดิม หอมรักนิโคลัส ไม่เคยเปลี่ยนแปลง นิโคตินนั่งนิ่ง ไม่พูดอะไรออกมาสักคำ น้ำหอมมองเขา ก่อนที่จะเดินออกไป นิโคตินครุ่นคิดอย่างหนัก เขาไม่มีทางเลือกอะไรแล้ว ต่อไปนี้เขาจะฟาดฟันกับผู้เป็นพี่ ให้ตายไปข้างหนึ่ง จบตอนที่ ยี่สิบ ถามครั้งสุดท้าย ในนิยายเสียงเรื่อง ผู้ชายคนนี้ก็มีหัวใจ